เจ็ดราบเพลงขนมหวานครับของยอดอยุธยา นี่ครับ
ขอเดชะ วันนี้เต็มที่เลยพี่ค่ะไม่ต้องเกรงใจให้ใคร
พร้อมด้วยดาวตลกน้องวัด
เชิญเลยพี่ค่ะ
ท่าเรือ นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เต็มที่เลย ร้องฝีมือเพลงร้องเพลงหน้าเพลงทวน
ของยอดรับบทเป็นราชบุตรชัยสิทธิ์นะครับ ราชบุตรของกษัตริย์ศรีวิชัย พร้อมด้วยพระเอกผู้นำทีมงานครับ สอนรามครับรับบทเป็นแสนคำเมือง ราชบุตรของผาตอง นี่ครับส่วนทางด้านน้องมิกรับบทเป็นเจ้าไพรครับลูกของคุณวิชัยส่วนดาวตลกน้องบาสเป็นลูกเต้าเราใครไม่รู้ครับในเรื่องนะครับนี่
ลูกแกนะตะป๊อก มีคนอื่นเชียร์จังแล้วตัวเองไม่ค่อยจะเชียร์
อ้า วเฮ้
จะลองว่าเก่งมากเลยพี่ค่ะ
พอแล้วพงท่านทองยอดเดี๋ยวพงท่านทองยอดจะเหนื่อย
โหแล้วไม่มีใครเปลี่ยนเลยไม่มาซ้อมบ้างวะ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
เต็มที่เลยพี่ค่ะ
กูไม่ใช่นักชก
สำหรับพี่น้อง
เข้ามา
ชาวมหาราชครับคืนวันที่สามมีนานะครับ พบกันที่วัดท่าตอครับสามมีนา และก็แปดมีนาครับวัดพุทธไทยสวรรค์ครับพบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร สิบสองมีนาวัดนกราชปักศรีตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง และก็สิบสามมีนาวัดบ้านพาดครับบางปะอินอยุธยา นะครับ และพี่น้องชาวบางปานก็ยี่สิบมีนาวัดโคกหิรันนะครับนี่วัดบางพลีบางปานอยุธยา
นี่ฉันไม่เหนื่อยเลย สวัสดีครับแม่
โอ้
เอาพ่อ เราพูดผิด
ณสำนัก ครูดาบ
โตมันไวจริง
ต่างก้มกราบบรมครู
กินเยอะไงกูมันจะโตไว
พวกเรา นี้ได้ ความรู้ มาจากครู ล้วน พวกเราเพียร เรียนรู้ มาจาก ท่านครูพิชัย เป็นครูแห่งลาน นาไทยท่านสอน เราได้ครบถ้วน
อ้าวหน้าเวทีด้วยดูนะครับ
ฝี มือดี
ขอบคุณอาม่าครับ
ไม่มี ใครค่า ทั้งเพลงดาบเพลงท
ขอบคุณอาม่าครับสิบสี่พฤษภานะครับไปใหญ่สิบสี่กุมภานะครับ
วน
ขอบคุณครับ รับรางวัลนี้เลย ทองหยอดรับรางวัลด้วย
สวัสดีครับ
เมื่อยามออกทาง
ขอบคุณครับ
แล้วจับศึก
ขอบคุณครับ
พวกเราก็ นึกถึงครู ที่ให้ วิชา ความรู้ นั้นเป็นของครู ทุกส่วน วิชาที่ครู นั้นให้สิทธิ์
ห้องน้ำมาแล้วเว้ย
ไม่เคยจะติด จะค้าง
เพิ่งมาเออ
เราได้ครู เป็นผู้สร้างครูให้ทุกอย่าง
แม่
ครบถ้วน วิชาที่ให้ ได้ปรากฏ ครูให้เราหมด ทั้งมวล
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับลุงเปาะ
พ่อมึงอะ
เออพ่อกูเอง
พ่อมึงอะ
ใช่
ได้เกิดมาเป็นเจ้าไพร มีคุณพิชัยอุ้มชู เขาเป็น ทั้งพ่อเป็นทั้งครู คอยเลี้ยงดู ครบถ้วน วิชาที่ ให้ถ่ายทอดเราอยากเป็นยอดขุนพล แต่ ชีวิต ของคน มันก็ ไม่พ้นพันควร แต่ก็ เป็นลูกในสาย ที่เกิดจากสายชนวน
ในนามพ่อคุณ พิชัย นั้นเป็นผู้ให้วิชา ก็เคยให้ข้าวให้ปลา เลี้ยงกันมา ทุกส่วน
ยาวเป็นหางว่าวเลย
ทุกคน มาอยู่ ในสำนัก ต่างก็อยาก เรียนรู้ ฐานะที่ครู เป็นครู ก็ให้ความรู้ครบถ้วน ขอให้ศิษย์ของครู จงออกไปสู่ชีวิต จงทำความดีให้เป็นนิจ จงอย่าไปคิด ผันผวน จงทำความดีให้เกินตัว อย่าทำความชั่วเกินควร
แหม
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูก
รถห้องน้ำมาแล้วนะครับ
ครับ ไปกลับไปสองคันแล้วมั้ง
ก็
โอ้อีกคัน
คนเยอะจัดอะใช่ป่ะ
เออเต็ม
กูก็เข้ามาเมื่อกี้
เออ
ทำไม กลับมาเล่นลิเกไม่ทันอะ
ทำไมอ่ะ
ไปโผล่ทีอยู่เทศบาลอยุธยา หายก็เต็มย้อนกลับไปกูอยู่ในรถ
แล้วมึงไม่เรียก แล้วมึงไม่ออกมาเคาะประตูบอกก่อนว่ารถ
กูอยู่ในรถนั่งขี่อยู่ที่หาย
มึงไม่ดูอ่ะ
เขาก็ไม่บอกกูว่าเขาจะกลับ กูต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับมาเนี่ย
โง่มึงโง่ไง
อันนี้อันนี้กูเดือไม่เต็มนะครับรีบขึ้นครับเดี๋ยวจะเหมือนผมนะ
เอาลูกพ่อชัยสิทธิ์คารวะครูด้วยครับ
เสียข้าว
ขอให้สิ่งของทุกคนจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง วิชาที่ครูให้ไปนั้นเปรียบเสมือนอาวุธที่ป้องกันตัวเอง แล้วแต่ใคร จะไขว่คว้าไปได้มากน้อยเพียงใด สำหรับราชบุตรชัยสิทธิ์
ครับครู
เสด็จพ่อพระองค์นั้นได้มีจดหมายมาถึงครู ว่าพระองค์ได้เรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนสำเร็จให้พระองค์เดินทางกลับสู่วังหลวงด่วนพระองค์จะว่าอย่างไร
ก็เป็นคำสั่งของพระบิดา ข้าพเจ้าเองชัยสิทธิ์คงจะขัดไม่ได้ แต่ข้าพเจ้าขอให้สัญญาต่อครู ว่ายามใดที่ขึ้นเถลิงราชเป็นจอมกษัตริย์แห่งแผ่นดินลานนา ศิษย์จะกลับมาตอบแทนพระคุณโดยการนำเจ้าภัยไปเป็นทหารขอรับ
จริงหรือเปล่าลูก
พระองค์
จริงครับครู
ขอบใจมากลูกนะ
จะเอากระหม่อมมาเป็นทหารในเมืองหลวงเหรอ
จริงเจ้าภัย
พระองค์พูดจริงไหมเนี่ย
ข้าพเจ้าพูดจริง
โอ้ยขอบพระทัยมากเลยค่ะเดี๋ยวถ้างั้นไอ้ภัยอยู่ที่นี่นะจะฝึกซ้อมฝีมือทุกวันเลยให้เก่งเหมือนพระองค์ทั้งสองเนี่ยแล้วกลับมารับกระหม่อมฉันด้วยนะ
เพราะฉะนั้นรออยู่นี่นะเดี๋ยวข้าจะรีบมา
ได้เลยพี่ค่ะโอ้โห
ข้าพเจ้าลาก่อนนะครับครู
เป็นไงพ่อไป
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
สีคำเมือง ข้าไปก่อน
โชคดีนะชัยสิทธิ์ถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันนะเพื่อน
เช่นกัน
เดินทางปลอดภัยพี่ค่ะ
โชคดีพะยะค่ะ
แต่ว่ามาอยู่ที่สำนักของราชครู มาแอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แต่ก็ไม่กล้าไปบอกเขา ไม่ใช่ใครเลยแม่ ลูกสาวท่านราชครูนามว่าพี่เพลิน ไอ้เราก็จะกลับบ้านเมืองแล้วไม่รู้จะฝากใครไว้ดูแล ต้องเอาคนที่ไว้ใจได้ด้วย
เขาคุยกับใครวะเนี่ย คุยกับลำโพงเหรอ
โอ้ ฝากไว้กับสอนราม ก็งั้นน่ะเพราะว่ายังทำอะไรไม่เป็นเท่าไหร่
รู้ได้ไงเยี่ยวไกลกว่ากูเลยนะทีเนี้ย
ไอ้คนนี้
อะไรเดินเดินไปอ่ะ
เออเดินไปไกลกว่าไง
เออมึงนี่มันแน่
โอ้ ฝากน้องบิ๊กไม่ได้เลยผุดมาหนึ่งคนแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เออฝากไอ้คนนี้ดีกว่าดาวตลกซุปเปอร์สตาร์ หน้าตาเหมือนหมาโง่ดี เอ้ย
ว่ากูจัง
ไอ้ขี้เล
เดี๋ยวว่าเอ๊ะ
แหมไอ้ลูกไม่รอ เอ่อพ่อณเดชน์ครับ
พระยะค่ะ เรียกณเดชน์ทำไม
มานี่มานี่
ทำไมพระองค์ท่านเดช
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
มีอะไร
คือข้าพเจ้ามีเรื่อง อยากจะบอกว่ามาอยู่ที่นี่แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
คือยังไง
คือมามาอยู่ที่เนี่ย
คือว่าง่ายๆมาเล่นที่เนี่ย
ใช่ก็แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
โอ้ยเหมือนมอมฉันเลย
จริงเหรอ
จริงๆเหมือนเลยเจอที่ห้องน้ำ
มันนายเลย แอบเจอในห้องน้ำซะด้วย
ก็โอ้โหถูกชะตาเลย
นี่รูปร่างเขานั่งอยู่ไหน
นั่งอยู่
คนไหนคนไหน
แถวๆเนี้ย
อืม
หาดูเอาเพราะไม่กล้าไปชี้เขาต้องกลัวเขินมอมฉันขี้อายมอมฉันไม่กล้า
แล้ว แล้วจะถูกเลย เอางี้บอกรูปพรรณสันฐานมาดีกว่าจะได้รู้
ได้ คือเป็นเป็นผู้หญิงตัวเล็กไม่สูง
ก็ไม่เตี้ยดิ
ก็ไม่สูงไงเขาเรียกผู้หญิงตัวเล็กคือผู้หญิงน่ารัก
เอาผู้หญิงผู้หญิงตัวเล็กน่ารัก
ถ้าเรียกเตี้ยเนี่ยคือมันต้องขี้เหร่แล้วใช่ล่ะแต่นี่คือตัวเล็ก
ตัวเล็กน่ารัก
เออแล้วก็ไว้ผมนี่ผมสั้น
ได้ไง ไม่ผมสั้น
แบบพวกดีเจโซดา
ใครวะ
ไม่รู้จักจริงเหรอ
ไม่รู้
ดีเจโซดา
ไม่รู้รู้จักแต่
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
ที่เขาเดินชงโซดา
เกาหลีนะ
เป็นนักร้องไม่พอ
วีเจเกาหลี
เอา
เออนั่นแหละนั่นแหละก็
เป็นไง ผมสั้น
ผมสั้นๆแต่งตัวนี้คือแบบนี่เลยใส่สายเดี่ยว
อ่า ว้ายผู้หญิงเปรี้ยวซะด้วย
ใช่ผู้หญิงเปรี้ยวแต่ว่าไม่ได้เป็นสายเดี่ยวเส้นเดียวนะเป็นแบบสายเดี่ยวเส้นหนาๆหน่อย
หนาหนาอ๋อแสดงว่าเขาใส่เสื้อกล้ามเลยสิ
ไม่ใช่เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามก็เสื้อกล้ามสิมันเป็นสายเดี่ยวแต่ว่าเส้นมันหนา
เออเสื้อดำเขาบอกเสื้อคอกระเช้า
เข้าใจไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ดักมุกแล้วกูจะตบมุกไงอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของเช้า
เอาเป็นเอาเป็นเสื้อเป็นเสื้อเขาเรียกว่าแนวผู้หญิงแบบว่าไทยๆเออแล้วไงนุ่งนุ่งกางเกงไหม
เออประมาณนั้นแหละ ไม่นุ่งกางเกง
ว้ายกระโปรงนะสิ
ไม่ใช่จูงกระเบน เป็นกระโปรงเป็นผู้หญิงไทย
เฮ้ย กระโปรงสั้นเสมอหู
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ผมฉันไม่ชอบนี่คือตะตุ่มเลย เดินนี่คือลากต้องต้องดึงขึ้นหน่อยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าแนวปามี่นะสิ
ใช่นะบางมีรองเท้าที่ไม่ใส่ด้วย
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลยนะติ๊กไปเอา
ว้ายเดินตีนเปล่าแล้วไง
ใช่
สะพายกระเป๋าไหม
สบาย
กระเป๋าหลุย
ไม่
กุชชี่
ไม่ ไม่
เฮ้ยแล้วเขาเขาพี่อะไร
ถุงปุ๋ย เป็นคนบ้าน
พยายามหลีกหน้าดูนะมึงเนี่ย
แต่ไอ้นี่
เป็นคนบ้านๆเราต้องฉีกเพราะเขารู้ทันเป็นคนบ้านๆก็คือ
ฉีด ฉีด เออ เป็นคนเป็นผู้หญิง
ถุงปุ๋ย
คุณว่าโอ้โห
แต่ว่ามีสไตล์เป็นยุโรปนิดหน่อย
ยุโรปเป็นไงวะ
คือไม่ใส่เสื้อในนมยานจันนี่เลย
เอ้ย
คอ
ไอ้ที่นมอย่าเอ้ยเขาเรียกว่าคนมีอายุไอ้บ้า
เหมือนเราเลยไอ้บ้า เราก็ชอบคนมีอายุ
รู้ทันตลอด
เอาไปไหนเลยทำไมกูยังไม่จบเลยเออเออแล้วไง
ไปละ เออ ฉันแอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
คนไหนอี
ลูกสาวท่านราชครู
เอ้า
รับไว้พี่เพลิน
เอาก็บอกเขาไปเลยดิ
เดี๋ยวฉันจะกลับแผ่นดินซะก่อน
กลับทำไมอ่ะ
ไปเอาเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทองมามารับถึงที่บ้านเลย
ไปเออไม่บอกเขาเลยดิสู่ขอไว้
ไม่ได้ไม่ได้แต่ฉันต้องขึ้นเถลิงราชก่อนอีกเจ็ดวันฉันจะรีบกลับมา
โอ้มาเล่นวันนี้วันเดียวนะ มันจะนานไหมนะเจ็ดวันน่ะ
เขาสมมุติเอาแต่ฉันจะไปลาพี่เพลินซะก่อน
เออสมมุติ หืม
ไปลาพี่เพลินซะก่อน
แต่ละพี่เพลิน แวะเซเว่นซื้อยาสีฟันบ้างนะ มีช็อตไหมนี่ ยิ้มยิ้มยกนี้ยกนี้
พ่อครับ
อะไรลูก
ไป เดี๋ยวมานะไปไปธุระแป๊บ
ไปอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โหเมื่อคืนเมื่อกลับเช้าไปอีกแล้ว
เอาผมไปผมไปเดินบิณฑบาตกับหลวงพี่เบล ผมเลยกลับเช้าครับ
มึงไงถ้าบิณฑบาต
ครับผมเป็นลูกศิษย์วัดครับเดินหิ้วติ๊ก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 ไปนู่นเลย
โอ้เออระวังนะลูกนะ
ครับ
จะไปล้างรถล้างลาดูฝนซะบ้าง
ทำไมอ่ะ
ฝนตกอย่าไปล้างลูก
ทำไมอ่ะ
ก็ล้างรถตลอดอะ
ผมเป็นคนชอบรักสะอาดครับพ่อเดี๋ยวผมจะกลับมาล้างพ่อแหละ
เออไปลูกไปโชคดี
พ่อระวังให้ดีนะครับผมไปก่อนพ่อ
ไปลูก
พ่อรออยู่บ้านนะพ่อนะ
เอ้ยแล้วมึงจะไปไหนมึงห่วงพ่อมึงวะเนี่ย
เอ้ยเอาโถนี่เขามีคนดูแลแล้วไม่ต้องห่วงเขาโตแล้ว
เอาเขาโตแล้วมึงก็ต้องดูแลเขาแก่แล้วดูแลเขาบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ตายแล้วไม่เป็นไรหรอก
เอ้า มึงบ้านี่พ่อมึงจะไปแช่งพ่อมึงได้ไง
นั่นแหละผีให้แรงไปก่อน
ฮะ มึงจะไปไหน
เอกธุระกับหัวใจ อ่านี่กูเนี่ยเป็นเด็กแว้นรู้เปล่าเนี่ยก็คือเนี่ยก็เข้าคืนกูวิ่งอยู่แถวเนี้ย เนี่ยหน้ากันมันดิเลกเนี่ยแย่วรเชษฐ์วิ่งมาแล้วเนี่ยปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดกูขับรถมอเตอร์ไซค์
มึงเนี่ยนะเด็กแว้น
อ้าวโหสองล้อนี่กูถนัดมากเลย
กูเห็นปั่นจักรยานยังล้มเลย
อันนั้นมันเพิ่งห้าขวบยังเอาไม่เป็น
ไม่เป็น
ไปก่อน
แว้นเหรอ
เออ
วันนี้แว้นไหมเนี่ย
แวนแวนแวน
เออ
รู้อีกใช่ไหมล่ะ ถ้ารู้อย่าพูดเลย มีแฟนแล้วแม่ชื่อกอยกอยเป็นน้อยกล้วยเดี๋ยวต้องไปหากอยซะหน่อยแต่ก่อนจะไปหากอยเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียกไอ้กล้วยมาคุยก่อนได้รู้ว่าเรารักน้องมันอยากรู้ไหมกอยสวยขนาดไหนถ้าอยากรู้ตามมาเดี๋ยวพาไปดู
แสงคำเมืองราชบุตร ในเวลานี้ครูคิดว่าถึงเวลาแล้วลูก ที่เจ้า จะต้องเดินทางกลับสู่ดินนครธม นั่นคือแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่ครูคิดไว้ในใจ มันไม่ผิดพลาด เมื่อเจ้าเดินทางกลับถึงนครธมเวลาใด มันจะต้องมีกองทัพ เหยียบย่ำถึงรานนาไทยอย่างแน่นอน แต่ครูอยากให้เจ้าจำไว้นะ หากศึกนครธม ยกทัพถึงรานนาไทย แม่ทัพแห่งรานนาไทยที่จะรับศึก ก็คือข้า ขุนพิชัยจำไว้
คงพูดแปลกๆนะเนี่ย ถวายบังคมพระยาพระองค์ท่าน
จะได้สุขเถิดณเดชน์
พระยาค่ะคือหม่อมฉันเนี่ยได้รับคำสั่งจากเสด็จพ่อของพระองค์ท่านถ้าเกิดพระองค์ท่านเนี่ยเรียนจบเสร็จเวลาใดให้กลับแผ่นดินใหญ่ด่วนพระยาค่ะ
มาที่นี่นานแล้วหรือยัง ถ้าอย่างนั้นเจ้าเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมไปก่อนเลย
เอ้า
พรุ่งนี้เช้า เราแสงคำเมืองจะรีบกลับเมืองทันที
เอาไม่กลับพร้อมผมใช้เลยเหรอ
วันนี้เรายังกลับไม่ได้ เราแสงคำเมืองยังมีธุระที่จะต้องทำอีก
อ๋อมีธุระ
เดินทางไปก่อนเลยนะ
พระยาค่ะ
ขอบใจมากโชคดี ตอนนี้เราแสงคำเมืองยังกลับไปไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนี้ เราแสงคำเมืองแอบลักลอบได้เสียกับพี่เพลิน ลูกสาวของเจ้าราชครูขุนพิชัย ที่สำคัญตอนนี้พี่เพลินเมียรัก กำลังตั้งท้องแล้วด้วย พรุ่งนี้เช้า เราแสงคำเมืองจะต้องเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมแล้ว วันนี้ตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตายได้ดีอย่างไร เราแสงคำเมืองจะต้องไปบอกพี่เพลินเมียรักให้รู้ให้ได้ ว่าเราแสงคำเมือง จะต้องเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมแล้ว เล่นกับรักเหมือนเล่นกับไฟ เอ่ยเมื่อใกล้ตัว เล่นกับรักเล่นกับไฟ เมื่อใกล้ตัว ร้อนระรัว อกเรา เอ่ย เฝ้าคุณเครื่องต้องจากลูกจากเมีย เพื่อเข้าเมืองต้องจากลูกจากเมีย เพื่อเข้าเมืองกลัวเกิดเรื่องเลวร้าย ใจ ไม่ดี